เหตุการณ์ที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์จริง ไม่ใช่การแสดงแต่อย่างใด เราจะมาดูกันว่า คุณครูหรือว่าเกย์เกมเมอร์เอ้ย Grean Gamer ครับไม่ใช่เกย์นะครับ แต่เขาเป็นเกย์ครับเขาแค่ชื่อ channel อ่ะ Grean Gamer แต่เขาเป็นเกย์เราอัดมาอัดจากที่แม่ง cast มาอีกต่อนึงอ่ะแม่ง epic มากต้องลองดูครับมา มันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้คุณครูเล่นสีน้ำเงินนะครับ จะทำยังไง คุณครูมาคุณครูตอนนี้โชว์ฟอร์มได้โหดมากเอาคือชนเอาไปแล้วหนึ่งตัว
เอาเอา
ตอนนี้เหลือสองตัวแล้วคุณครูครูว่าไงครูว่าไง หลังจากแพ้มาสองครั้ง อันนี้คือภาพมันกระตุกหน่อยนะครับ ผมอัดจากใน Skype ที่ไอ้ครูมันเปิดไว้แล้วมันไปเล่นเกมเนี่ยนะ เปิด Skype แล้วไป cast เกมดีมากครับ แต่อยาก ไม่คิดว่าแม่งจะแพ้วะ
ต้นบอกว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมันมีเท่าไหร่
เฮ้ยไป <laughs> ลอย
หรือมันแค่ tutorial วะ
แพ้สามรอบติดในด่านแรกนะครับ ตอนนี้คุณครู
แค่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหาดแค่ tutorial ยังแพ้อันนี้ก็
ไม่ได้ tutorial แหละกูว่าไม่ได้ใช่
แต่แม่งด่านแรกอะที่รู้ด่านแรกเลยเพิ่งเปิดเกมอะชัวร์ แม่ง โคตร noob โอเคครับ หลังจากที่เขาแพ้ไปสามรอบติดเราก็จะไม่อะไรกับเขามากแล้วนะ เรามาสังเกตกันดีกว่าครับว่าใช้เขาใช้โปรแกรมอะไรอาจจะเห็นจากขอบบนนะครับ ที่มันมี frame rate สีแดงๆขึ้นตรงมุมซ้ายบนครับของจอ นั่นก็หมายความว่าเขาใช้โปรแกรม Fraps อัดนั่นเองครับ โปรแกรมที่อยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งเป็นโปรแกรมอัดหน้าจอที่แบบ ค่อนข้างดีครับแต่หน่วงเครื่องนิดหน่อย เออสามทีด้วยนะ
แล้วแล้วกี่รอบแล้วเนี่ยแพ้กี่รอบแล้ว
สี่รอบติด
<laughs>
แม่งยังแพ้อยู่นะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรครับ แม่งแพ้อีกแล้ว
มันจะมีคำว่าชนะไหม
ครับ ตอนนี้ครูก็บอกว่า เอ้ยทำไมมันเล่นยากจังวะ จริงๆ พี่เล่นในคีย์บอร์ดนะครับ แต่ก็คือก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนี่ยเกมนี้มันเป็นของ พี เอสพี
ปรากฏปรากฏพอถามตัวจริงนี่เขาก็กลับบอกว่าเล่นด้วยจอย
ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชนะว่ะ เฮ้ย แหมแล้วคุณครูชนะทั้งทีเราควรจะอัดไว้นะครับ
อัด
อืม
อัดทำแมวอะไร
อัดทำไมอะไรวะ
เบื้องหลังไงเบื้องหลังแบบเบื้องหลังเวลตอนที่คุณครูปิดไมค์ไปแคสเกม
ก็ตรงนี้จะเห็นการแคสเกมของคุณครูนะครับ เขาจะเปิดโปรแกรมเกมขึ้นมาอันนึงอย่างนี้ง่ายๆ แล้วก็ใช้โปรแกรมอัดเลย ซึ่งมุกเดียวที่เขาใช้ก็คือการแกล้งตายครับอ๋อโทษโทษโทษเขาตายจริงวะ เฮ้ยไม่ได้แกล้ง โอ้ยสรุปแล้วตอนแรกที่มันแข่งมี tutorial จริงๆว่ะที่แม่งแพ้สี่รอบเนี่ย
น่าจะใช่
จริง
หนักกว่าทุกคนเลยนะเนี่ย tutorial มันเป็นแค่บทสอนไม่ใช่เหรอ
จะเอาจะเอาแล้ว
ออกแพ้แพ้ เฮ้ยแพ้จริงดิ แพ้ด่านแรกด้วยเอ้ย
tutorial มันจะตายแล้ว
ขนาดคอมแม่งไม่ใช้ท่าเลยเฮ้ยใช้แล้วว่ะใช้แล้วว่ะมาแล้วเจอเด็กศพ
ข่าวไม่ตายด้วย อะไร
อื
น้ำมาอะไร
อ
ราศีคนอินทนูเออ
คู่
เออ
หาย
ไม่ใช่ไม่
หาย
ไม่ใช่ปิวแต่พังเลย
คุณครูแม่งชนเองเว้ย
เดี๋ยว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 ถ้าท่านจำไม่ผิดนะถ้าหลอดสีเหลืองหมดก็
เฮ้ย
ไม่รู้นะ
อุ้ย
เฮ้ยอ้าว
ใช้ก่อน
แพ้แพ้ไปเลิกร่างอีกเหรอยังมีต่ออีกเหรอวะ อุ้ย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 เนี่ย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 
อุ้ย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  อุ้ย
อุ้ยตกขอบ
เฮ้ยทำไม ทำไมจอมันมาอย่างนี้เนี่ย
เหมือนมันจะตกรางไงไม่รู้อะเฮ้ยโอ้โหเอา
เออ
แม่งยังแหลกอ่ะอ๋อ
เอ้ยทีนี้ครูปล่อยก่อน
ในเมื่อวัดกันที่เบเบดไม่ได้ ก็ต้องใช้เหมือนกันเนี่ยเป็นไง
เสมอภาค
เอ้เขาบอกว่า
เอ้ยแต่เขาเอ้ยแต่เขา
ไม่ไม่ตอนตอนแรกมันบอกว่าเบเบดอีกฝั่งอะโกงตอนนี้เลยต้องวัดกันด้วยฝีมือแล้ว
เออ เออแต่คราวนี้ damage damage เลือดของคุณครูเยอะกว่านะเอ้ยมีแววมีแวว
เยอะเยอะกว่าเยอะกว่า
แววมีแววมีแววแต่ทำไมมันหมดเร็วจังนะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงโอ้โหวัดกันด้วยฝีมือ
ไอ้ ไม่ได้ครับ มันวัดกันด้วยอย่างนี้
เฮ้ย เอออยากออก
อ่าเกือบ อะไร อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีพลังด้วยว่ะเอาว่ะ
เอ
เลือด้
ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ
เอ้ย เฮ้ย้
อู้
สองรอบติดว่ะมาจริงว่ะเป็นไงบอก
เย็บ เย็บโป
ใช้เหมือนกันแล้วมีแววชนะ
ตอนแรกตอนแรกเบเบดเขาเขาเขาโหดกว่าเขาใจว่าเลยแพ้เออ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ใช้เท้าเล่น
เท้าเล่นแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตายยังไง
ประเด็นคือถ้ามันกดเป็นป่านนี้แม่งใช้ไปหลายรอบแล้วไอ้ครูน่ะ
วันนี้
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อ๋อครูมันเลยชอบตัวนี้ไงชอบเป็นฝ่ายรับ
เฮ้ยคุณครูคุณครูดูนั่นคุณครู
เออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครูอ่ะ
เออ เอออ้าวแล้ว นะครับอ้าว
โอ้แม่งหลอกให้มีความหวัง
แล้วก็จากไป
ไม่ต้องคิดตอนสู้กับไอ้ตัวโหดๆนะแพ้ชัวร์
อืม
แพ้ชัวร์
อืม
กดดูถูก
โคตรดูถูกเลย
ไม่ต้องคิดไม่
คำ
แต่ก็ดู
ต้องคิดจริงๆอ่ะ
แต่ก็ดูถูกจริงๆอ่ะแต่ก็ดูถูกจริงๆก็ล่ะเอาใจนะ
ดูถูกเลยคำว่าดู
อ๋อ
คือไม่ไม่ได้ดูหมิ่นอะคือดูถูกนี่คือถูกต้องอะแม่งเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าว่าถ้าครูแม่งเปิดไมค์สกายอยู่นะอันนี้
ตาย
บอกไอ้เหี้ยนี่พวกนี้ดินทาเรา นี่ไงตีเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเสมอแล้วอ้าวตัดสินอันนี้ตัดสินของจริงอันนี้ตัดสินของจริง
ตีเสมอ ที่ผมไม่ใช้ท่าเนี่ยไม่ใช่อะไรผมอ่อนให้ ผมจะผ่านเกมนี้โดยไม่ใช้ท่าอะไรเลยเนี่ยเป็นไงหล่อปะ
อืม อืมหล่อจริงๆแต่ถ้าแพ้ขึ้นมานี่เสียหมาอ่ะนั่น
เสียหมา พูดยังไม่ทันจบ
จะชนะอยู่แล้ว
นี่ด่านแรก
เดี๋ยวจะตายแล้ว
ครับก็หลังจากที่คุณครูแคสเกมจบครับเขาก็กลับเข้าคอมาครับครูเกมเมอร์เจ้าเก่ามาแล้วเรามาฟังความเห็นกันดีกว่าว่าเขาคิดยังไงครับหลังจากที่ไปเล่นเกมเบเบดที่แสนจะโหดร้ายแล้วก็ยากลำบากถึงเพียงนี้ครับยากกว่า Dark Souls แปดอีกนะเนี่ยมา
อันนี้เพิ่มเพิ่มป้องกันกับโจมตี มันก็เพิ่มเหมือนกับเมื่อกี้เลยนี่หว่า
เออเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ อันนี้ดีดีค่อนข้างดีหน่อยเน้นสมดุล
โดนเบเบตตบกูมึงรู้ไหมกูรู้สึกไงไอ้เหี้ยกูอยากจะออกแล้วอยากจะฆ่าเด็กนั่นจริงๆ
ยังไง จะฆ่าเด็ก
ไอ้เด็กเหี้ยแม่งทำกูเสียความรู้สึกเว้ยคือมึงรู้สึกไหมประมาณว่ากูเล่นแล้วตายกูยังไม่ถอดใจเท่ากับเล่นเบเบดแล้วกูยอมแพ้
คุณครู
เฮ้ยแม่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แพ้ตั้งแต่ด่านแรกไอ้
เออไอสีเหลืองแรงสุด คุณครูถ้าถ้าถ้านายเลือดเล่นแล้วไปตบเด็กรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ เรียกว่าอะไร
แพ้แล้วผ่าน
อ๋อแพ้แล้วผ่าน
ที่เขาล่าสัตว์กันนะนะ
นายคิด
นั่นมันนายพรานเออเออ
ถุย
เออก็ต้องขอโทษที่คลิปนี้มีคำหยาบคายหลุดมาบ้างนะครับบางทีก็ตอนแรกไม่ได้คิดจะอัดคลิปไงเลยไม่รู้เรื่องคุณครูก็ไม่รู้เรื่องครับก็มาด่า <laughs> ชิปเป๋งก็และนี่ก็เป็นเบื้องหลังการแคสเกมจริงๆของคุณครูนะครับดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่น่าทำตาม <laughs> เฮ้ย แต่ยังไงก็เวลาที่น้องๆเนี่ยเห็นนักแคสเกมเขาเล่นเกมแล้วเขาตายบ่อยๆเนี่ยอย่าไปว่าเขาดีกว่าครับว่าเขากากหรือว่าอะไรคือก็เข้าใจครับหลายๆคนที่แคสเกมเนี่ยเขาเล่นรอบแรกครับก็คือว่าเขาพยายามได้ดีแล้วการเล่นรอบแรกแล้วแพ้เนี่ยมันก็ไม่แปลกใช่ไหมเขาไม่ใช่ pro player ที่แบบมาโชว์เทพอะไรอย่างนั้นครับก็จะจะไปว่าเขากากก็ไม่ดีนะครับอืมฝากไว้ด้วยนะบ๊ายบาย ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับแล้วก็ขอบคุณ Sora กับ อ่ากร Misawa kyoiji ด้วยครับที่เข้ามาวิจารณ์คุณครูอย่างหนักหน่วง <laughs> ส่วนคุณครูนี่ไม่ต้องขอบคุณครับแม่งนูบ
ความจริงนะเว้ยถ้ามึงรู้ว่ามึงเป็นเกย์มึงก็บอกกูมาแต่ถ้ามึงไม่รู้ว่ามึงเป็นเกย์มึงก็ให้กูอธิบายให้ฟัง